จริงๆหนูก็มีการแบบบูชาอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่หนูเชื่อ แต่ว่าคือ <laughs> อย่างที่บอกคือมันไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่เลย ครั้งแรกที่มารู้จักกับพระเยซูหนูรู้สึกว่าหนูมีความหวังใหม่ แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบโอเค ในเมื่อเขาแบบเล่าคำพยานว่าเออพระเจ้าองค์เนี้ยช่วยได้ทุกสิ่ง หนูก็ออกแนวท้าทายอะค่ะว่าแบบก็มาลองดูเพราะว่าหนูแข่งมากี่ปีอะมากสุดคือชมเชยนะคะรางวัลที่หนูได้อะโอเคมันไม่มีอะไรจะเสียก็เลยลองดูค่ะ พอเริ่มเข้าโรงเรียนอนุบาลเริ่มมีงานแสดงอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าตัวเองชอบที่จะขึ้นเวทีชอบที่จะเหมือนแบบมีคนตบมืออะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไปนั่งเรียนหนังสือคือเริ่มรู้สึกว่าเวลาเต้นแล้วมันสนุกแล้วก็ชอบดูตัวเองเวลาเต้นนะคะหนูเลยเริ่มรู้ตัวแล้วว่าหนูชอบมันเพราะว่าหนูแบบ enjoy กับมันเวลาทำทุกครั้งค่ะ ก็คือตอนประถมค่ะคือหนูได้เหมือนที่โรงเรียนตอนประถมมันจะมีชมรมที่สำหรับคนในโรงเรียนที่เขาจะเลือกแค่บางคนเท่านั้นที่เข้าไปชมรมนี้มันเป็นชมรมเต้นเนี่ยแหละค่ะซึ่งหนูก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกไปเข้าชมรมเราฝึกซ้อมไปถึงโรงเรียนแต่หกโมงเช้าแล้วก็ฝึกบางทีซ้อมยันหกโมงเย็นแบบนี้ค่ะมันเริ่มจริงจังตั้งแต่ตอนนั้นเพราะว่าหนูเริ่มไปงานแข่งครั้งแรกก็ช่วงตอนประถมใช้เวลาฝึกประมาณแบบ สามถึงสี่ ปีเลยกล้าที่จะไปสนามแรกตอน ช่วงประมาณป ห้าค่ะเริ่มจากงานโชว์ก่อนแล้วทีนี้คือแบบโค้ชของหนูคือหนูก็ได้รู้จักครูคนนึงที่เขาสอนเต้นเขาบอกกับหนูว่าเขาเห็นว่าหนูอะทำได้ดีในด้านนี้ แต่ว่าคือหนูก็ก็คือเชื่อครูอะค่ะครูก็พาหนูไปเวทีแรกที่หนูไปนะคะเป็นเวทีของงานออสเตรเลียที่เขาจัดในประเทศไทยคืองานแรกเลยก็เป็นงานอินเตอร์เลยแล้วเหมือนจริงๆตอนแรกหนูอยากที่หนูบอกคือหนูเป็นแค่เด็กชมรมแล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์ทำให้งานแข่งแรกหนูคือเป็นไปได้ไม่ค่อยสวยค่ะคือหนูกังวลแล้วหนูก็เครียดแล้วหนูก็แบบเกิดหลายๆอย่างขึ้นทำให้บางงานก็ช่วงแรกๆคือต้อง cancel งานเพราะว่าหนูขึ้นเวทีไม่ได้เพราะว่าหนูเครียดเกินไปกังวลแล้วก็หนูไม่สามารถทำยังไงก็ทำไม่ได้ทั้งแบบแม่สงสัยแม่ต้องซื้อรองเท้าให้หนูหนูถึงจะเต้นได้ดีอย่างเงี้ยพอได้ก็ไม่ได้อยู่ดีแต่สุดท้ายก็คือเวทีแรกก็เป็นเวทีอินเตอร์เลยค่ะก็คืองานของออสเตรเลียแต่ว่าสุดท้ายคือผลออกมาก็คือหนูได้แบบที่รั้งท้ายเลยก็คืออารมณ์กังวลอ่ะมันจะเกิดขึ้นหนักมากๆช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนหนูจะแข่งคือช่วงสมัยที่หนูเริ่มเต้นแรกๆอ่ะหนึ่งปีหนูจะแข่งแค่หนึ่งงานค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าแบบหนูไม่สามารถแบกอะไรเยอะได้เพราะตอนนั้นหนูอายุประมาณแบบสิบสาม สิบสี่กระทั่งว่ามันต้องมาแข่งอ่ะมันเลยทำให้หนูรู้สึกว่าหนูเริ่มที่จะไม่มีความสุขกับมันเพราะว่าช่วงแรกๆที่หนูไปแข่งไปแข่งอ่ะมันรั้งท้ายตลอดจนทำให้หนูรู้ตัวว่าแบบว่าหรือว่าจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่เราทำได้ดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันไม่เคยสำเร็จพ่อกับแม่หนูเริ่มถามว่าแบบ เออจะเรียนต่อไปไหมเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่าการเรียนเต้นมันสูงค่ะ แต่ว่าพ่อแม่หนูไม่เห็นผลเลยว่าจะเลิกมันเลยทำให้หนูแบบกังวลมาตลอดตลอดโดยเฉพาะก่อนตอนก่อนแข่งอ่ะหนูจะรู้สึกว่าหนูจะทำยังไงให้มันดีเพราะว่าพอยิ่งเครียดปุ๊บแล้วยิ่งซ้อมแล้วมันพลาดอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยิ่งเฟลมันเลยทำให้ตอนขึ้นเวทีหนูกดดันมาก บางครั้งคือแบบถ้าประสบการณ์แบบว่าช่วงแรกๆที่ขึ้นเวทีหนูจำได้เลยว่าหูดับอ่ะคือหนูไม่ได้ยินเสียงเพลง ทำให้หนูเต้นแบบ ไม่ตรงจังหวะเละเทะไปหมดเลยค่ะวิตกกังวลแล้วก็หลายๆอย่างเกิดขึ้นหลังจากวันนั้นช่วงประมาณ สองสาม เดือนก่อนหนูมารู้จักพระเจ้าค่ะคือช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตที่สุดของชีวิตหนูแล้วก็คือหนูไม่ได้เจอแค่ปัญหาการเต้นอย่างเดียวคือหนูเจอทั้งแบบปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนกับครอบครัวแล้วก็การเรียนอะไรเงี้ยของหนูคือทุกอย่างมันไม่ดีเลยหนูได้โอกาสไป งานแคมป์ที่เกาหลีที่เขาจะแบบเอาตัวหนูไป train อะไรเงี้ยคือได้โอกาสดีมากๆแต่มันเป็นเพราะไอ้ความกังวลวิตกแล้วก็แบบหนูกลัววันนั้นหนูจำได้นะคะก็คือว่า แม่หนูที่อยู่ด้วยกันอะที่เขาแบบว่าเนี่ยจะไปเกาหลีไหมอะไรเงี้ยคือเราแค่คุยกันดีๆตอบโต้กันอะสักพักหนูก็กรี๊ดเริ่มทำลายข้าวของคือมันโมโหแล้วมันก็เสียใจมันก็กลัวมันเครียดอะค่ะว่าหนูนะจะไปเกาหลีแม่คือหนูยังเต้นห่วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูไม่เคยได้รางวัลแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่แย่ที่สุดแล้วค่ะเพราะว่ามันทำให้หนูกับแม่แบบความสัมพันธ์เราก็ ไม่ดีด้วย ก็หนูได้ยินช่วงเวลานั้นเลยค่ะก็คือช่วงประมาณสิบสี่คือมีน้าคนหนึ่งที่เขาย้ายมาจากสิงคโปร์ค่ะคือน้าคนนี้เขาเป็นคริสเตียนมาตั้งนานแล้วค่ะแต่อยู่ๆคือเหมือนพระเจ้าก็เรียกเขามาที่บ้านหนูเขาเคยคุยเรื่องราวพระเจ้ากับหนูแล้วว่าแบบเออเชื่อพระเยซูไหมเคยได้ยินไหมอะไรเงี้ยหนูพูดตรงๆว่าหนูแบบปิดไม่ฟังคือหนูรู้สึกว่ามันไร้สาระมากหนูจะเชื่อว่า ตัวหนูเองจะเป็น ที่พึ่งของตัวเองอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งคือมันเป็น timing ของพระเจ้าอะค่ะหนูเชื่อคือวันนั้นน่ะหนูกำลังซ้อมเต้นอยู่อยู่ในห้องเต้นเลยแล้วเพิ่งซ้อมเสร็จแล้วพอออกมาก็เจอพี่น้องจากไหนไม่รู้แบบมากันเยอะมากเป็นแบบประมาณ สามสี่ คนค่ะก็เป็นพี่น้องคริสเตียนเขาก็พูดเรื่องราวพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งให้หนูฟัง แต่คือตอนนั้นคือหนูรู้สึกแบบที่หนูรับเชื่อเพราะว่าหนูเกรงใจเขามากแต่คือจริงๆหนูก็มีความหวังใจนะคะเพราะพี่เขาบอกว่าพระเยซูช่วยได้ทุกเรื่องเลยแล้วก็พระองค์จะไม่ต้องการอะไรตอบแทน เดือนต่อไปหนูจะมีงานแข่ง แล้วหนูก็รู้สึกว่าในเมื่อมันไม่มีอะไรจะเสียก็ลองดูคือมันก็เริ่มจากการที่แบบอลองดูก็คือไม่ได้มีความเชื่ออะไรนะคะแต่หนูก็แบบโอเคลองดูอย่างเงี้ยค่ะหนูมีความหวังหนูรู้สึกว่าเออมันได้เริ่มใหม่จริงๆหนูก็มีการแบบบูชาอะไรมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วที่หนูเชื่อแต่ว่าคือ <laughs> อย่างที่บอกคือมันไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่เลยครั้งแรกที่มารู้จักกับพระเยซูหนูรู้สึกว่าหนูมีความหวังใหม่แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบโอเคในเมื่อเขาแบบเล่าคำพยานว่าเออพระเจ้า องค์เนี้ยช่วยได้ทุกสิ่ง หนูก็ออกแนวท้าทายอะค่ะว่าแบบก็มาลองดูเพราะว่าหนูแข่งมากี่ปีอะมากสุดคือชมเชยนะคะรางวัลที่หนูได้อะโอเคมันไม่มีอะไรจะเสียก็เลยลองดูค่ะแล้วก็ตลอดหนึ่งเดือนนั้นก่อนที่หนูจะไปแข่งหนูก็เลยแบบว่าอธิษฐานแต่หนูก็ยังไม่ได้เข้าใจนะคะเพราะหนูยังไม่ได้ไปโบสถ์หนูก็แบบอธิษฐานผิดๆถูกๆแล้วก็แบบเลิกแบบเลิกทำในสิ่งเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่หนูเคยไหว้หรือบูชาจนกระทั่งเอ่อวันที่หนูแข่งมีพี่น้องมาหนุนใจว่าแบบลองเต้นเพื่อถวายพระเจ้าดูลองคิดว่าเราเต้นถวายพระเจ้าไม่ได้เต้นเพื่อตัวเองอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายวันนั้นน่ะทุกอย่างมันแบบดีมากแล้วก็หนูเลยจบด้วยการที่หนูได้ถ้วยทองมาคือที่หนึ่งมาจากงาน International เหมือนกันใช่ค่ะมันก็คืองานออสเตรเลียที่หนูเคยบอกคือมันจัดอีกปีนึงแล้วหนูก็ไปแต่ครั้งนี้ได้ที่หนึ่งจากครั้งก่อนที่ได้รั้งท้ายซึ่งหนูลงไปทั้งหมดห้ารายการค่ะหนูได้เหรียญทองมาทั้งหมดสามรายการแล้วก็เงินหนึ่งชมเชยหนึ่งซึ่งหนูรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือไม่ใช่เรื่องแบบที่อยู่ๆมันจะมันบังเอิญอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูแข่งมาทุกปีมันไม่เคยได้อะแต่แค่เดือนเดียวหลังจากรับเชื่อพระเจ้ามันได้รู้สึกว่ามีกำลังแล้วคืออยู่ๆความวิตกกังวลมันเริ่มหายไปมันเลยทำให้หนูมั่นใจมากขึ้นที่จะทำอะไรอะค่ะพออยู่กับพระเจ้าอะค่ะคือหนูก็ยังไม่ได้แบบรู้จักพระองค์มากแต่ว่าคือหนูก็สัมผัสได้ว่ามันรู้สึกแบบอบอุ่นใจมันรู้สึกแบบมีกำลังในเมื่อหนูตัดสินใจเชื่อแล้วก็ขอพระเจ้าแบบให้หนูเห็นด้วยว่าพระองค์เป็นจริงอย่างเงี้ยค่ะตอนที่หนูขึ้นเวทีไปเดินขึ้น stage ไปอะคือหนูรู้ตัวว่าแบบมันรู้สึกมีกำลังอะแล้วหนูรู้สึกว่าแบบมันไม่ตื่นเต้นมันไม่ใจเต้นแบบมันใจเต้นเพราะว่ารู้สึกสนุกมากกว่าที่มันเครียดอะค่ะคือหนูรู้สึกว่ามันมีสันติสุขโดยที่หนูไม่ต้องแบบไปพยายามหาอ่าน how to ตื่นเต้นเลยมันไม่มีอะมันแบบเป็นความรู้สึกที่แบบเหมือนอบอุ่นใจอยู่ข้างในอะค่ะพอเรารับพระเจ้าเข้ามาสันติสุขก็มากับเราอะค่ะทำให้แบบบ้านหนูอะจากเมื่อก่อนมันร้อนเป็นไฟมากเพราะว่าเราทะเลาะกันคือเคยถึงกระทั่งแบบโยนขวดแก้วใส่กันก็มีคือหนูรู้สึกว่ามันไม่ใช่เพราะว่า mindset ที่เปลี่ยนไปหรืออะไรแต่มันเป็นเพราะว่าฤทธานุภาพของพระเจ้าจริงๆที่เปลี่ยนทั้งแม่หนูแล้วก็หนูเองเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองได้อะในนิสัยเก่าๆของเราอะค่ะตั้งแต่วันนั้นที่เราเชื่อจนถึงวันนี้ค่ะคือมันสงบคือแบบมันรู้สึกร่มเย็นแล้วรู้สึกว่าแบบพระพรมันมาเรื่อยๆหนูเข้าใจค่ะว่าทุกคนคิดเรื่องราวกับพระเจ้ายังไงคือครั้งแรกที่หนูได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเจ้าอ่ะหนูรู้สึกว่ามันไร้สาระมากคือพระเยซูอะนะคืออะไรคือเคยเรียนแต่ในหนังสือประวัติศาสตร์อย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้แล้วมันไม่มีจริงเพราะว่าใครจะมาช่วยเราได้อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าหนูหนุนใจว่าอยากให้ทุกคน ลองอะค่ะคือไม่รู้มันต้องลองจริงๆมนุษย์คนไหนๆอะคือบางทีเขาไม่ได้อยากจะรู้จักเราเลยหรืออะไรแบบเนี้ย แต่ว่าพระเจ้าอะค่ะคือพระองค์ต้อนรับเราเสมอ พระเจ้าอยากรู้จักเรามันเป็นคำตอบสำหรับทุกอย่างอะค่ะเชื่อจริงๆค่ะว่าพระเจ้ามีอยู่จริงและยังทรงพระชนเพราะว่าเรื่องราวของทั้งคนในครอบครัวหนูหรือคนรอบข้างหนูที่เปลี่ยนไปเพราะว่าฤทธาของพระเจ้าอะ เป็นจริงๆคือหนูก็เลยอยากที่จะหนุนใจพี่น้องทุกท่านทั้งที่เชื่อแล้วหรือยังไม่เชื่อค่ะ ว่าแบบพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่อย่าเพิ่งหมดความหวังอะค่ะพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่จริงๆ